ถ้าเราอยากจะโตต่อไป เราจะต้องมีนวัตกรรมของตัวเอง มันก็เลยเป็นที่มาของ Thailand 4.0 ซึ่ง Key Concept ก็คือว่าเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรม คำถามว่าพร้อมไหมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นว่าเราถ้าไม่เริ่มวันนี้จะเริ่มวันไหน
ผมเห็นด้วยกับเทคโนโลยี ผมกลับไปเห็นด้วยอีกอย่างหนึ่งความเป็นคนหายไป อันนี้น่ากลัวกว่าเทคโนโลยี
เราเนี่ยติดอยู่ในกับดักกลุ่มของประเทศรายได้ปานกลาง ในขณะที่เทียบกันเกาหลีใต้หรือสิงคโปร์เนี่ย แต่ก่อน 50 ปีที่แล้วเขาก็จนเหมือนเรา แต่ว่า 50 ปีผ่านไปตอนนี้เขาไป high income กันหมดแล้ว
ครับ
เราเนี่ยยังติดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าก็มีคนอื่นที่ติดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เขาก็เลยเรียกว่ากลุ่มประเทศนี้ติดอยู่ใน middle income trap
ผมกลัวที่สุดก็คือว่าทุกอย่างเศรษฐกิจไปได้ดี แต่ออกนอกบ้านแล้วอันตราย วันนี้มันชัดเจนกว่าไอ้40นี่ ของไม่กี่ร้อยบาท ไปขโมยเขาฆ่าเขาตาย มันหมายถึงอะไรสังคมนี้